สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ กับผมสน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้ก็เข้าสู่วันอาทิตย์นะครับที่ สอง เมษายนนะครับ โปรแกรมฟุตบอลยังเพียบ วันนี้ ห้า ลีกใหญ่ลงกันครบ ส่วนเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันที่ดีนะ เพราะว่าเฮเต็มๆนะครับ ทั้งเรียกได้ว่าที่ให้ไปเนื้อๆนะครับ ในฟุตบอลยุโรปนะ มาหมดนะครับ ทางด้านทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ชนะทีมอย่างเอฟ ทางด้านแอสตันวิลล่านี่ถึงขั้นชนะเชลซีเลยรวมถึงไบร์นมิวนิกก็ชนะตามเป้านะครับ ถือว่าเป็นวันที่ดี ส่วนวันนี้ครับก็มาลุยกันต่อนะ ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็เลลีกนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากด้วยนะครับ ใครชอบลุ้นชอบเชียร์ชอบลงทุนฝากทางด้านช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ครับ คู่แรกเนี่ยมองไปที่เกมพรีเมียร์ลีกนะครับ เวลา สองทุ่ม เกมระหว่างเวสต์แฮมกับเซาท์แฮมป์ตันนะ อันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเวสต์แฮมนี่อยู่ท้ายตารางนะครับ ทำให้ตอนนี้เก้าอี้ของเดวิดมอยกำลังร้อนน่าจะต้องการเร่งฟอร์มนะครับ อันดับ สิบเก้า ครับเวสต์แฮม ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนะครับ อันดับ ยี่สิบ นะครับ เรียกได้ว่าโอ้อันนี้แย่เลย เพราะเพิ่งมี ยี่สิบสาม แต้มนะครับ ตามหลังเวสต์แฮม หนึ่ง คะแนน ก็เป็นการสู้กันของ สอง ทีมที่ต้องหนีตกชั้นนะครับ แต่ก็ตามเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มของเวสต์แฮมช่วงหลังดีกว่านะ มีชนะ เลนาก้าได้ สอง เกมในฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีก รวมถึงนัดก่อนหน้าก็มีเสมอวิลล่า หนึ่งหนึ่ง ส่วนฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย สามเกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับ เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เป็นการเสมอกับสเปอร์แบบน่าแพ้นะครับ ตามก่อน หนึ่งสาม แล้วก็มีการเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์ แบบแมนยูตัวน้อยกว่านะครับ แมนยูไปโดนไล่ออกเหลือ สิบ คน ซึ่ง สอง เกมนี้เซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ชนะนะครับ ส่วนฝั่งเกมที่เล่นกับเบรนท์ฟอร์ดก็เซาท์แฮมป์ตันแพ้คาบ้านไป ศูนย์สอง ผมมองว่าเกมนี้เวสต์แฮมยังดูเหนือกว่านะครับ นัก นักเตะหลักอยู่ครบ ทั้งมิเชลอันโตนิโอ จาร์ลอตโบเวน เดแคนไลท์น่าจะเปิดบ้านเบียดชนะได้นะครับ หรืออย่างแย่คือเสมอ คู่นี้เนี่ยแนวต้านหรือกระแสต่างประเทศพุ่งเป้าไปที่ เจ้าบ้านด้วยนะครับ คือเรียกได้ว่าคนชอบเวสต์แฮมกันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเชียร์ไปที่เวสต์แฮมนะครับ ส่วนคู่สองเนี่ยไปดูเกมเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ นิวคาสเซิลเจอกับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้ก็ชัดเจนว่านิวคาสเซิลเล่นในบ้านดูแข็งแกร่งนะครับ ถึงแม้เกมนี้จะไม่มีมิเกลอาร์มิรอนก็ตาม แต่ยังมีพวกอเล็กซานเดอร์อีซัก แล้วก็อแลงแซงมักซิแมง ส่วนฝั่งแมนยูเนี่ยผู้เล่นขาดเยอะนะครับ ทำให้เกมนี้เนี่ยดูเป็นรอง คาเซมิโร่ติดโทษแบน อเลฮันโดกานาโชยังเจ็บ รวมถึง นักเตะอย่างแรชฟอร์ดต้องเช็คฟิตนะครับ มาเซลซาบิเซอร์ก็เจ็บเข่าลงไม่ได้ เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาเปิดมาให้เท่าๆกัน แต่เอาไปเอามากลายเป็นว่านิวคาสเซิล ถูกยกให้เหนือกว่านะครับ กระแสต่างประเทศก็พุ่งไปที่นิวคาสเซิลเจ้าบ้าน เพราะนั้นผมว่าวันนี้มองว่านิวคาสเซิลปิดประตูแพ้นะครับ อยู่ที่ว่าจะชนะได้หรือเปล่า คู่นี้เนี่ยเชียร์นิวคาสเซิลในเงื่อนไขกำแพงเสมอนะครับ น่าจะไม่เสียหาย แล้วก็มีมุมเบียดชนะได้ คู่นี้เชียร์นิวคาสเซิลนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเนี่ย ไปดูที่เกมเซเรียอานะครับเวลาห้าทุ่มโรม่าเจอกับซามโดเรียก็ชัดเจนนะครับว่าโรม่าอันดับดีกว่าอันดับหกนะครับมีสี่สิบเจ็ดแต้มยังลุ้นไปฟุตบอลยุโรปได้เต็มๆส่วนฝั่งซามโดเรียในอันดับสิบเก้านะครับรองบ๊วยเพิ่งมีสิบห้าแต้มแต่นัดที่แล้วซามโดเรียชนะทีมอย่างเวโรนามาได้ สามหนึ่ง เพราะนั้นวันนี้โรม่าเล่นในบ้านก็ยังต้องเน้นสามแต้มนะครับเพราะว่าสะดุดมาสามเกม มีแพ้ลาซิโอนัดที่แล้วมีแพ้ซาโซโล เชื่อว่าวันนี้โรม่าของมูรินโญ่ต้องเน้นนะครับแล้วก็ น่าชนะได้หนึ่งประตูขึ้นไปเพราะว่าเจอกันช่วงหลังก็โรม่าเนี่ยชนะถึงสามจากห้านัดหลังสุดคู่นี้เชียร์โรม่านะครับเพราะนั้นสามคู่วันนี้เนี่ยชอบไปที่เวสต์แฮมนิวคาสเซิล แล้วก็โรม่านะครับก็ฝากกันด้วยและย้ำอีกทีชอบบทวิเคราะห์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องสิงห์สนามทีเด็ดบอลวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ